สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Worldyssey นะครับ กับช่วงใหม่ของเรา WarpPoints
ทำอะไร ไม่ได้ทำอะไร ก็ถ่ายรูปไปให้แฟนดูว่าไม่คุยกับกูมาคุยกับกล้องเดินไปสิเดินไป
เปิดวาร์ปทราบจุดเที่ยวนะครับ คือบางทีเราก็ไม่ได้ไปเที่ยวทริปยาวๆกันนะเนาะ ออกมาแล้วเจออะไรที่มันน่าสนใจเนี่ย เราก็อยากจะเอามาแบ่งปัน เหมือนกับเวลาเล่นเกมอะไป map กว้างๆแล้วก็ไปเปิดจุดวาร์ปให้คนตามกันมา ถือว่าเป็นภาค spin-off ของ Worldyssey กันแล้วกันนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่ข้าวสารนะครับผมสำหรับวันนี้เราจะมาเล่นเกมซ่อนหากัน คือตอนนี้มันมีนิทรรศการชื่อ Hide and Seek นะครับ ซึ่งจะทำให้ข้าวสารเนี่ยกลับ
มึงอัดแล้วมึงระวังรถด้วยสิครับ
ฟังอยู่มองอยู่ <laughs> ซึ่งจะทำให้ข้าวสารเนี่ยกลับมาคึกคักเหมือนเดิมนะ แล้วก็นำเสนอเรื่องราวที่อีกมุมหนึ่งของข้าวสารที่พวกเราไม่รู้ อ่ะจะเป็นไงเราไปดูกันเลย
งานนี้นะครับจัดขึ้นเพื่อเชิญชวนทุกคนมาเสาะหาสิ่งที่ซ่อนอยู่ตามตรอกซอยของข้าวสารที่ปกติเราอาจจะมองข้ามหรือลืมเลือนมันไป กิจกรรมมีหลากหลายนะครับ ทั้งการจัดแสดงไฟ เวิร์กช็อป การแสดงโชว์ และคอนเทนต์บนเพจบางลำพู Everyday ใครมาถึงแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code กันได้เลย เขาจะบอก map ตารางกิจกรรม พร้อมทั้งข้อมูลทั้งหมดไว้แล้ว สำหรับคนที่ไม่อยากเดินถ่ายรูปอย่างเดียว เขาก็มีจัด Day and Night Walk ซึ่งจะมีไกด์พาเราเดินด้วยนะ แต่เต็มเร็วมากๆ รีบไปลงทะเบียนกันนะครับ เอาล่ะ เรามาทัวร์ชมผลงานในนิทรรศการกันคร่าวๆดีกว่า แต่ละชิ้นก็จะสื่อถึงข้าวสารในมุมมองที่ต่างกันออกไป แต่จะเป็นอะไรบ้างนั้น คงต้องไปค้นหาด้วยตาตัวเองกันที่งานนะครับ ส่วนด้านในตรงนี้จะเป็นเวิร์กช็อปนะครับ มีดอกไม้ประดิษฐ์ ปั๊มโปสการ์ด เพ้นหัวสิงโต ปักชุดไทย ทำขนม ทุกอย่างฟรี ซึ่งแต่ละวันจะมีให้ทำอะไรกันบ้างนั้น ไปเช็คในตารางกันได้เลย สำหรับโปสการ์ดนะครับ เราสามารถเอาไปยื่นตามร้านค้าในข้าวสารที่ร่วมรายการเพื่อรับส่วนลดได้ ตามนี้เลย อีกกิจกรรมของเราที่นี่คือการทำขนมไร้กังวลครับ คุณป้าบอกว่าเป็นขนมที่มาจากซีรีส์จีนชื่อสามชาติสามภพ ของเดิมเป็นแป้งข้าวเหนียวกับมันที่มีคุณสมบัติเหนียวและมีน้ำเยอะ บางทีทานแล้วติดเพดานปาก จนพอมาถึงไทยเนี่ยก็มีคนเปลี่ยนสูตรเป็นแป้งมันม่วงแทน ข้างในก็จะเป็นไส้มันม่วงอีกทีนะครับ และโปะด้วยแป้งสีขาวซึ่งผสมกับน้ำเชื่อมจากดอกหอมหมื่นลี้ ซึ่งปกติจะใส่ในน้ำชา แป้งที่ใช้เนี่ยก็คั่วสุกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ปั้นเสร็จก็ทานได้เลย นุ่มมาก ทานตอนนี้เลยก็ดี หรือจะเก็บไว้ใส่ตู้เย็นให้หนึบๆ ทานคู่กับชาร้อนทีหลังก็ได้ อยู่ได้ สองถึงสาม วันนะครับ คุณป้าบอกว่าเนี่ยเป็นหนึ่งในขนมที่ช่วยทำรายได้ให้ป้าช่วงโควิดเลยนะ คุณป้าบอกว่าเวลาเราพูดถึงข้าวสารเนี่ยก็จะนึกถึงแต่ฝรั่งและแสงสีเสียง กิจกรรมเวิร์กช็อปตรงนี้จึงจัดขึ้นเพื่อแสดงให้เห็นว่านอกจากความครึกครื้นแล้วเนี่ยเรายังมีความเป็นไทยซ่อนอยู่ที่นี่ด้วย
มึงมันเป็นมลภาวะทางเสียงกับคนอื่น
พอเสร็จจากที่นี่นะครับ เราก็ได้ยินเสียงตุ้งแช่ตุ้งแช่ จึงเดินกลับไปแถวบริกบาร์ซึ่งเป็นพื้นที่การแสดง คิวของวันนี้ก็คือการเชิดสิงโตนั่นเอง
เขายืนบนหัวด้วยอะ
โอ๊ยตายแล้ว
ขนลุกแทน เออเก่งมากเลยอะ
การแสดงจะเปลี่ยนไปตามแต่ละวันนะครับ วงดนตรีที่เล่นก็เช่นกัน ไปเช็คกันในตารางได้เลย ก็เอามาให้ชมกันพอหอมปากหอมคอนะครับ จะบอกว่าคนเยอะมาก จนจะกลายเป็นเล่นเกมซ่อนหาจริงๆแล้วเนี่ย หาเพื่อนไม่เจอนะครับ สำหรับคนที่สนใจก็ต้องรีบหน่อยนะครับ เพราะอีเวนต์นี้จะจัดขึ้นถึงแค่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้เท่านั้น สำหรับวันนี้นั้นพวกเราก็เปิดวาร์ปให้เรียบร้อยแล้ว ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ